สวัสดีครับ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้วันนี้ก็เราจะมาทำเมนูผัดมาม่าหมูหมึกไข่ดาวกันนะครับทำยังไงไปดูกัน อันดับแรกเราก็เอามาม่ามาลวกก่อนนะครับ ลวกแต่ยังไม่ต้องสุกมากเพราะเราจะเอาลงไปผัดอีกรอบ แล้วก็เอาหมึกที่เราหั่นไว้ลงมาลวก ไม่ต้องลวกนะครับ ลวกนิดเดียวแค่พอให้หมึกลงไปนิดนึงนะครับว่าเดี๋ยวเราจะไปผัดต่ออีกรอบนึงกับวัตถุดิบอื่นๆ ต่อมาแล้วก็ตั้งน้ำมันนะครับ ใส่กระทะให้ร้อนนะครับ แล้วก็เอากระเทียมกับพริกที่เราเตรียมไว้ลงมาผัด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 กับน้ำมันนะครับ ให้หอมให้มีกลิ่นหอมมาม่าของเราก็จะได้แบบรับรสชาติรับกลิ่นที่แบบยอดเยี่ยมของพริกกับกระเทียมนะครับ ผัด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 ไปเรื่อยๆจนพริกกับกระเทียมหอมนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาหมูลงไปผัด หมูก็จะมีติดมันนิดๆนะครับ ผัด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 ไปเรื่อยๆเลยครับ จนกว่าหมูจะเริ่มสุกผัด แล้วก็น้ำมันจากหมูก็จะออกมาอีกเรื่อยๆนะครับ เพราะเราก็ไม่ได้ใส่น้ำมันเยอะ ก็ได้น้ำมันจากหมูมาเพิ่ม ก็ผัดไปได้สักระยะนึง หมูเริ่มสุกขึ้นแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปเตรียมไข่นะครับ ไข่ไก่ หมูได้ที่แล้วก็เอาไข่ไก่นะครับ ตอกลงไป ตอกไข่ลงไปหนึ่งฟองนะครับผม เสร็จแล้วเราก็มาผัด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 คลุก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 ให้ไข่กับหมูเข้ากันนะครับ ผัดไปเรื่อยๆคลุกไปเรื่อยๆไข่ก็จะเริ่มสุกนะครับ เข้ากันดี พอสุกแล้ว ต่อมาเราก็เอาหมึกที่เราลวกไว้มาใส่ลงไปเลย แล้วก็มาผัดคลุกให้เข้ากันนะครับ กับอ่าหมูกับไข่ แล้วก็หมึกคลุกเข้ากันเสร็จแล้ว เอาน้ำซอสที่เราปรุงไว้มาราดเทลงไป แล้วก็ขั้นตอนต่อไปคลุกเหมือนเดิม ผัดเหมือนเดิมครับ ผัดไปเรื่อยๆผัดไปเรื่อยๆผัดไปเรื่อยๆจนเข้ากัน ผัดไปแล้วเสร็จแล้วพระเอกของเรานะครับ เราก็ไปเตรียมเอาอ่ามาม่าที่เราลวกไว้ตอนแรกนะครับ ลงมาผัดใส่มาม่าลงไป แล้วก็ขยี้ขยี้นิดหน่อยเพราะว่าพักไว้สักระยะหนึ่งแล้วเส้นมันติดกันนะครับ ก็ต้องคลี่มันออกขยี้มันออกแล้วก็ผัดผัดผัดเรื่อยๆนะครับ ให้น้ำซอสกับพวกเนื้อสัตว์และไข่เข้ากันนะครับ ผมผัดไปเรื่อยๆผัดไปเรื่อยๆไม่นานครับเพราะทุกอย่างสุกหมดแล้ว ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วก็โรยต้นหอมเพิ่มสีสันลงไปคลุกให้เข้ากัน แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับอ่ะทอดไข่ดาวมาโปะใส่ลงไปนะครับ เมนูของเราผัดมาม่าหมูหมึกไข่ดาวครับผม หน้าตาก็แบบนี้ให้ทำอีกก็จำไม่ได้ครับ